สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ฮะโอ๊ตนะครับแล้วก็ช่องของเรา ChiangMai Love Home เช่นเดิมนะฮะทุกคนครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมห่างหายกันไปแป๊บหนึ่งนะฮะสัก 2-3 วีคเนี่ยที่ผมไม่ได้ทำคลิปเรื่องเกี่ยวกับความรู้เรื่องเกี่ยวกับวิเคราะห์นะครับในเรื่องอสังหาเชียงใหม่เลยนะฮะเพราะจริงๆเนี่ยผมต้องสารภาพตามตรงว่าจริงๆทำมาหลายตัวแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ลงนะฮะเพราะที่สำคัญเลยก็คือว่าเนื่องจากสถานการณ์ที่ทุกคน รู้ดีนะฮะในช่วงที่ผ่านมานะก็คือวิกฤตน้ำท่วมใหญ่เชียงใหม่ครั้งนี้นะครับมันจึงทำให้ผมต้องเปลี่ยนคอนเทนต์นะฮะแล้วก็ ในวันนี้ผมก็เลยต้องมาทำคอนเทนต์ตัวใหม่นะครับเพื่อให้สอดคล้องกับในปัจจุบันมากที่สุดนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ ตอนผมทำช่วงก่อนน้ำท่วมมันอาจจะเป็นข้อมูลนะครับ ตัวเก่าพอวันนี้มันมี เขาเรียกว่า Data ตัวใหม่ออกมาก็คือข้อมูลเกี่ยวกับน้ำท่วมเนี่ยผมจึงแบบนั่งหาข้อมูลแล้วก็คิดวิเคราะห์ทำตัวเลขอะไรหลายๆอย่างออกมาว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับมันก็จึงเกิดคลิปนี้ขึ้นมานะครับซึ่งผมต้องเล่าแบบตามตรงและความสัตย์จริงเลยว่าวิกฤตครั้งนี้มันใหญ่มากนะครับคือที่จริงอ่ะเชียงใหม่เนี่ยเจอวิกฤตด้านธุรกิจ เศรษฐกิจเนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ ตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยมันก็ยังอาจจะไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าพอรอบนี้โอ้โห มันทำให้หลายๆอย่างตัวเลขการวิเคราะห์ของผมนะครับที่ผ่านๆมาเนี่ย แบบเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะฮะเพราะว่าวิกฤตครั้งนี้มันทำให้ส่งผลต่อระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวแล้วก็ความเชื่อมั่นหลายๆอย่างนะครับ ผมต้องเล่าอย่างนี้ว่า ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้หลายๆคนเนี่ยตระหนักรู้นะครับแล้วก็ รับรู้นะครับว่าสิ่งนี้มันจะส่งผลอะไรบ้างต่อธุรกิจในเชียงใหม่ต่ออสังหาในเชียงใหม่ต่อการลงทุนต่างๆผมพูดตรงๆเลยว่าผมเองเนี่ยไม่ได้โดนผลกระทบของน้ำท่วมบ้านผมไม่ได้น้ำท่วมบ้านผมอยู่แถว ลมโชคนะฮะวงแหวนรอบ2หลังแฟชั่นเฟสคือไม่ได้โดนน้ำเลยตอนน้ำท่วมเนี่ยผมเองก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยผมพูดจากความจริงนะเพราะว่าเรารู้สึกเหมือนคนปกติอะเพราะว่าเราไม่ได้โดนวิกฤตตรงนั้นนะครับแต่จริงๆอะผมเข้าใจนะครับแล้วก็ เข้าใจคนที่น้ำท่วมมากๆเลยเพราะว่าเดิมทีตอนที่บ้านโอ๊ตนะฮะตอนเด็กๆอ่ะบ้านผมเนี่ยเป็นบ้านที่น้ำท่วมทุกปีนะครับ ตอนเด็กๆผมอยู่บ้านที่น้ำท่วมทุกปีทุกปีจริงคุณคือต้องบอกตรงว่าน้ำเนี่ยเข้ามาชั้นหนึ่งของบ้านเนี่ยเกือบทุกปีวันไหนตกปีไหนตกหนักเนี่ยเข้าบ้านนะครับแบบตอนเด็กๆผมจำความได้เนี่ยเข้าแบบเป็น10ครั้งเลยนะผมจึงเข้าใจว่าน้ำท่วมเป็นยังไงนะครับความรู้สึกแบบเฟอร์นิเจอร์พังตู้เย็นพังอย่างเงี้ยนะฮะบ่อยมากนะครับตอนเด็กๆผมอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรมากเพราะว่าเราสนุกอะน้ำท่วมทีนึงก็แบบลงไปว่ายน้ำหน้าบ้านลงไปจับปลามันจะมีปลาขึ้นมาโอ้โหสนุกสนานนะครับแต่ว่าพอ เห็นพ่อแม่นะก็ไม่ได้สนุกพ่อแม่ก็เครียดอ่ะเฟอร์นิเจอร์ built-in ในห้องครัวก็พังอีกแล้วต้องทำใหม่อีกแล้วแล้วก็บ้านเก่าก็อยู่ก็ต้องหาวิธีการแก้น้ำท่วมต่างๆนานาซื้อปั๊มน้ำอุด ตัวท่อชักโครกห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นปัญหาที่แบบ เข้าใจความรู้สึกเพราะแล้วก็ต้องมาล้างบ้านนะครับทุกๆครั้งเวลาน้ำท่วมอันนี้จึงเป็นปัญหามากนะฮะแต่ของผมเมื่อก่อนมันท่วมเฉพาะหมู่บ้านหมู่บ้านผมมันไม่ได้ดีนะฮะมันเป็นแบบทำระบบระบายน้ำไม่ดีแล้วมันแอ่ง ก็คือว่าเป็นหมู่บ้านที่โดนทุกปี ไอ้ข้างเคียงกันไม่เคยโดนแต่บ้านผมโดนทุกปีนะครับอันนี้ก็เลยเข้าใจดีนะฮะ แต่ในครั้งเนี้ยของเชียงใหม่เนี่ยมันเป็นวิกฤตที่ใหญ่มากคือมันโดนกระทบทุกคนนะครับมันเป็นสิ่งที่เราต้องเจอเราต้องเผชิญทุกคนต้องเผชิญต่อให้วันนี้ผมเองอะบ้านผมไม่ได้รับผลกระทบของน้ำท่วมแต่ธุรกิจ ที่ผมทำอยู่ได้รับผลเต็มๆนะครับอันนี้บอกเลยนะฮะแต่ทีเนี้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับวิกฤตมันต้องเจอเราโทษวิกฤตไม่ได้เราโทษใครไม่ได้ แต่เมื่อเราเจอวิกฤตเราต้องมีสตินะครับมีสติเพื่อแก้ปัญหาแล้วก็รับมือกับปัญหานะครับเราต้องเจริญสติเพื่อให้รับรู้ว่าอ๋ออันนี้คือสิ่งที่ต้องเจอนะ และต่อจากนี้เราจะแก้วิกฤตตรงนี้ยังไงนะครับในวันนี้ผมก็จะมาพูดแล้วก็คุยนะครับอธิบายว่าสิ่งที่จะเกิดต่อจากนี้ของเชียงใหม่อีก 1-3 ปีข้างหน้า นะครับผมจะพูดระยะสั้นก่อนนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงในสิ่งที่ผมคิดแล้วก็ผมเชื่อว่าตอนนี้ผมโดนแล้ว แล้วก็ทุกคนจะต้องคิดเหมือนผมบางคนคิดเหมือนผมแต่ยังไม่ชัวร์ยังไม่ confirm วันนี้ผมมา confirm ให้ว่าสิ่งที่คุณคิดอาจจะเหมือนผมแล้วก็ชัวร์แน่นอนโดนผลกระทบแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะคุณชอบคลิปในเรื่องของการเชิงวิเคราะห์ความรู้เกี่ยวกับอสังหาในเชียงใหม่นะครับการลงทุนต่างๆนะฮะในเชียงใหม่แล้วก็ต้องการคนที่มีความรู้นะครับมีประสบการณ์นะฮะผมจบทางด้านเศรษฐศาสตร์เรียนเศรษฐศาสตร์เรียนบริหารธุรกิจมาเราเข้าใจผมจบด้านการลงทุนมานะครับด้านการตัวเลขการลงทุนต่างๆผมก็จะมาคิดวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาว่าสิ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างในอนาคตข้างหน้านะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็กด Subscribe กดติดตามช่องเราเอาไว้นะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคฮะทุกคนครับเรามาเข้าเรื่องกันก่อนนะ ผมบอกอย่างนี้ฮะว่าผลกระทบครั้งนี้ในเชียงใหม่เนี่ย บางคนบอกว่าบางคนอาจจะแค่รู้สึกว่าน้ำท่วมแล้วก็หมดไปก็โดนทุกปีนะฮะอย่างเช่นเส้นช้างคลานก็คงโดนทุกๆปี แต่ครั้งนี้มันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครั้งก่อนๆเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยปี54หรือปี65อะไรอย่างเงี้ยที่มันท่วมเนี่ย มันก็ท่วมในระดับหนึ่งแล้วมันก็ไปคนอื่นๆก็แบบเฉยๆมันไม่ได้เป็นข่าวใหญ่ข่าวดังมากแต่ปีนี้มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเพราะมันเป็นวงกว้างโซนที่ไม่เคยโดนน้ำท่วมโดน โซนที่ไม่ค่อยโดนน้ำท่วมโดนหนักนะฮะมันจึงเป็นผลกระทบโดยวงกว้างแล้วก็ข่าวจากสื่อต่างๆประโคมข่าว ว่าแบบโอ้โหเชียงใหม่หนักมากมันจึงทำให้เกิดนะครับเขาเรียกว่า effect after effect ของคนนะฮะเราเกิด effect ในส่วนของน้ำท่วมไปแล้วคนที่โดนผลกระทบ ในโซนน้ำก็คงแบบโอเคล้างบ้านอะไรอยู่แล้วก็จบแต่นะครับมันจะมีคนที่ ไม่ได้ผลกระทบแต่เขาเสพข่าวเขาก็จะเกิดความกลัวนะครับเกิดความวิตกกังวลเกิดความกังวลต่างๆซึ่งผมโดนมาแล้วเพิ่งโดนมาสดๆร้อนๆผมเลยทำคลิปนี้ให้คือลูกค้าผมนะครับเล่าให้ฟังก่อนลูกค้าผมคนนึง ติดต่อเจรจาจะซื้อที่ดินมูลค่า10ล้านบาทนะครับอยู่โซนหางดงนะฮะน้ำแพร่ ที่ดิน แปลงหนึ่งนะครับทีเนี้ยก็คุยกันไว้เรียบร้อยหมดแล้วเจรจาต่อรองหมดแล้วลูกค้าเนี่ยเป็นคนกรุงเทพซื้อที่ดินเพื่อจะมาสร้างบ้านพักตากอากาศซื้อเก็บเอาไว้เก็งกำไรอะไรก็ว่าไปของเขา ต่อรองราคาจบหมดแล้วนัดจะวางมัดจำกันในเดือนตุลานี่ก็คือเดือนนี้นะครับแล้วก็โอเคน้ำท่วมรอบแรก ลูกค้าก็ขอโอเคเดี๋ยวขอเลื่อนก่อนนะเดี๋ยวขอให้สถานการณ์ดีก่อนน้ำท่วมรอบแรกนี้มันยังไม่อะไรมากนะ ก็เลยโอเคลูกค้าก็ขอเลื่อนก่อนว่าโอเคเดี๋ยววางมัดจำแล้วก็เดี๋ยวน่าจะได้โอนกันช่วงพฤศจิกาก็ไม่มีปัญหาอะไร พอโดนรอบ2ตุ่มนะครับปังมาเลยฮะลูกค้า โทรกลับมานะครับพอโดนรอบ2สักพักหนึ่งก็เลยโทรกลับมาคุยว่าตอนนี้เขากับที่บ้านนะครับขอชะลอแล้วก็ยกเลิกการซื้อที่ดินที่จังหวัดเชียงใหม่ไปก่อนนะฮะเพราะเนื่องจากว่าเขากลัวนะครับวิกฤตตรงจุดนี้นะฮะทั้งที่นะที่ดินตรงที่เขาเลือกซื้อเนี่ยไม่โดนน้ำท่วมเลยนะครับตรงโซนนั้นไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำเลยแต่เขาก็มีความกังวลนะฮะแล้วก็มีความกลัวกันก็เลยทำให้ยกเลิกกันไปก่อนกับในส่วนของครอบครัวเขาอันเนี้ยเคสแรกที่ผมโดนนะครับตอนนี้แล้วก็ผมก็เลยมองว่าเฮ้ย มันเริ่มจะไม่ใช่ละแล้วก็ช่วงวีคที่ผ่านมานี้ทุกเคสที่ผมคุยเรื่องเกี่ยวกับการซื้อบ้านซื้อที่ดิน point สำคัญที่ topic สำคัญเลยที่ต้องถามกันทุกเรื่องคือโซนนี้โดนน้ำท่วมไหมมันจะมี developer ที่ขายบ้านอยู่นะครับแบบบ้านที่ผมขายอ่ะมัน บ้านบางหลังอ่ะมันไม่ได้โดนน้ำท่วมอ่ะแต่มันเป็นบริเวณโดยรอบๆโดนสมมตินะบ้านหลังเนี้ยไม่โดนแต่ว่ามันอยู่ทำเลโซนที่โดนน้ำท่วมบ้านหลังนี้อาจจะอยู่ในซอยหรืออยู่แบบต้นซอยแล้วมันไม่โดนไงแต่มันถูกเหมารวมไปแล้วอะว่าโซนเนี้ยคือโซนน้ำท่วม นะฮะมันก็เลยทำให้บ้านเนี่ยโอ้โหแบบลูกค้าก็ไม่เอาละ เวลาลูกค้าดูก็ดูแล้วว่าเฮ้ยโดนน้ำท่วมไหมไม่โดนไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจึงเป็น point topic ที่มันต้องมาโดนนะครับ จึงเป็นผลกระทบที่ต้องโดนแน่ๆในช่วงนี้นะครับตั้งแต่วันนี้นะฮะไปอีก1ปีถึง2ถึง3ปีข้างหน้าเนี่ย ข่าวน้ำท่วมจากปีนี้จะส่งผลกระทบต่อธุรกิจและการลงทุนต่างๆในเชียงใหม่อย่างมหาศาลเลยนะครับคนที่ ผมพูดตรงๆนะอันนี้ผมขอเล่าแล้วผมขออนุญาตขอโทษแล้วกันก้าวล่วงคนที่โดนน้ำท่วมนะครับผมต้องบอกตรงว่ามันมีลูกค้าอย่างเช่นคนที่ได้รับผลกระทบบ้านน้ำท่วมแล้วเขามีกำลังทรัพย์นะครับโทรมาคุยกับผมว่าโอเคบ้านเขาโดนน้ำท่วมอยู่โซนบริเวณนี้แล้วเขามีกำลังทรัพย์เขาก็อยากย้ายบ้าน มีแน่นอนนะครับมีแน่นอนคนที่มีกำลังทรัพย์ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากย้ายถ้า เป็นไปได้ถ้าคุณมีกำลังทรัพย์มากพอแล้วคุณสามารถซื้อบ้านหลังที่2หลังที่3ได้คุณก็อยากจะย้ายไม่อยู่ในโซนบริเวณน้ำท่วมต่อให้ปีนี้เป็นปีแรกที่คุณโดนก็ไม่มีใครอยากโดนอีกนึกออกไหมครับถ้าคุณมีตัวเลือกแล้วมีทางเลือกมากพอคุณก็สามารถทำอย่างนั้นซึ่งก็มีลูกค้าถามผมเข้ามากันเยอะมากๆนะฮะ แล้วบ้านที่เขาอยู่ปัจจุบันจะเป็นยังไง มันก็มี2ส่วนคือปล่อยเช่าและปล่อยขายซึ่งการปล่อยขายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากมากๆเพราะว่าถ้าบ้านคุณอยู่ในหมู่บ้านที่น้ำท่วมซึ่งมีหลายหมู่บ้านมากในโซนหลัง Global House ต่างๆแล้วเนี่ย มีคนอยากขายมีคนประกาศขายแต่มันไม่สามารถขายได้เพราะทุกคนจะทราบนะครับว่าโซนนั้นคือโซนที่น้ำท่วมหนักซ้ำท่วมขังนะฮะ หรือโซนอื่นๆก็ตามนะครับที่มันโดนแล้วมันเป็นข่าวออกมา มันก็ไม่มีใครอยากไปซื้ออยู่ในโครงการนั้นหมู่บ้านนั้นหรือโซนบริเวณนั้นมันจะเกิดปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นมาแน่นอนคือปัญหาของ over supply แล้วก็ demand ต่างๆเนี่ยมันจะเกิดตอนนี้มันปรับเปลี่ยน แบบมากเลยบ้านที่ไม่โดนน้ำท่วมกลับมาขายดีนะครับเพราะว่าคนที่มีกำลังทรัพย์ก็อยากย้ายแต่บ้านที่โดนน้ำท่วมนะฮะจึงเกิดปัญหาว่าเฮ้ยทำยังไงดีจะไปทางไหนดีนึกออกไหม มันคล้ายๆกันนะครับทีนี้ ผมเองก็มาพิจารณาแล้วก็ดูแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเติบโตของการพัฒนาของตัวเมืองเชียงใหม่มันจะเกิดปัญหาแน่นอน Developer นะครับล่าสุดผมเพิ่งคุยกับทีม Developer เจ้าของโครงการหลายๆเจ้านะครับก็ได้คุยกันนั่งกินกาแฟสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าการพัฒนาโครงการต่อจากนี้ของเขาอะ เขาเริ่มหา location แบบ โซนที่แบบน้ำไม่ท่วมแน่นอนอะเพราะว่าถ้าคุณไปซื้อที่ดินในโซนบริเวณน้ำท่วมต่อให้มันถูกอะโอกาสที่คุณขายได้โอกาสที่คุณเจอปัญหาตอนขายลูกค้ามาซื้อก็ยากตอนนี้การพัฒนาในโซนบริเวณน้ำท่วมต่างๆนะครับมันจะหยุดชะงักไปเลยการเติบโตทางบ้าน developer เข้าไปซื้อมูลค่าของที่ดินมันหายไปแน่นอนนะฮะ developer ก็จะไปหาโซนที่น้ำไม่ท่วมพื้นที่ดินที่มีศักยภาพมากขึ้นอยู่บริเวณโดยรอบหรือไกลหน่อยลูกค้าที่ต้องการบ้านใกล้เมืองหน่อยก็ต้องไปซื้อไกลหน่อยนะครับในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาวิเคราะห์นะฮะที่จริงอ่ะ ผมเคยวิเคราะห์ที่ดินไปแล้วใช่ไหมแต่วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์เลยว่าโซนแถวไหนจะเป็นโซนแห่งอนาคตแน่นอนนะครับแล้วก็โซนแถวไหนจะเป็นโซนที่ผมจะไม่พูดถึงโซนน้ำท่วมเลยนะเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนทราบอยู่แล้วผมจะไม่พูดอะไรแบบอย่างนั้นแต่ผมจะมาเล่าว่าโซนไหนคือโซนแห่งอนาคตโซนไหนคือโซนที่มันจะ grow up ไปได้อีกไกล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 เลยแล้วโซนแถวไหนนักลงทุนจะเข้าไปซื้อแล้วทำบ้านอยู่แล้วคนจะ move กันไปแถวไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะเดี๋ยวผมมาดูคลิปกันนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูเรื่องของแผนที่กันเลยนะครับโอเคทุกคนครับตอนนี้ในสิ่งที่โอ๊ตอยู่ก็คือว่าหน้าแผนที่ของเชียงใหม่เป็นสิ่งที่ผมเล่าไปหลายๆครั้งนะครับวันนี้ผมจะไม่บอกว่าโซนไหนน้ำท่วมบ้างแต่ผมจะมาเล่าแบบเร็วๆนะครับว่าโซนไหนเป็นโซนแห่งอนาคตที่แบบผมมองให้เป็น top 3 ผมเอาแค่ 3 จุดเท่านั้นนะฮะ top 3 นะครับผมเชื่อว่าจริงๆทุกคนที่อยู่เชียงใหม่ก็คงมองเห็นภาพเดียวกับผมอยู่แล้วแต่วันนี้ผมจะมา confirm แล้วก็มาเล่าอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับว่าโซนไหน ที่จะเป็นโซนที่แบบแห่งอนาคตเลยนะครับ คือจุดแรกๆเลยนะครับที่ผมมองว่าจุดที่มันจะมาแล้วแล้วก็เป็นโซนที่ไม่ได้รับผลกระทบเลยก็คือโซนตั้งแต่วงแหวนรอบ2นะครับเป็นต้นไปนะฮะก็คือโซนฝั่งสันทรายนะครับก็คือ ตรงลมโชคนี้เป็นต้นไปมานี้นะครับ ที่ไม่ได้ใกล้โซนน้ำปิงนะ สันทรายลมโชคตรงนี้จะเป็นโซนแห่งอนาคตในต่อไปคือคนก็จะ move กันมาแถวนี้คือเมื่อก่อนเนี่ยโซนแถวนี้มันจะไม่ได้รับความนิยมมากอย่างตรงโซนมหาลัยแม่โจ้สันทรายพวกนี้จะเป็นโซนที่ที่ดินราคาถูกเพราะว่าคุณต้องเข้าใจนิดนึงว่ารถมันติดถ้าคุณอยู่ข้างนอกแล้วคุณต้องเข้าเมืองมาส่งลูกมันรถติดมากเข้าเมืองแล้วก็ไกลมากนะครับใช้เวลาเข้าเมืองเนี่ยอย่างต่ำๆต้องมีครึ่งชั่วโมงในช่วงเช้านะครับช่วงครึ่งชั่วโมงถือว่าเร็วแล้วนะเพราะว่ารถมันเยอะมากจากแม่โจ้วิ่งเข้ามาตรงเฟสลมโชคนะครับทำให้วงแหวนรอบ2ตรงนี้ใกล้ๆเนี่ยจะมูลค่าสูงขึ้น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 ไหมนะครับยิ่งแล้วก็วงแหวนรอบ3บริเวณนี้ก็จะดีขึ้นแต่ว่าต้องดูนะไม่เอาโซนใกล้น้ำปิงนะครับ <laughs> นะฮะขยับออกมาหน่อยแล้วก็ที่สูงหน่อยนะครับก็จะมีมูลค่าสูงขึ้น developer ก็จะเริ่มมาพัฒนากันโซนบริเวณนี้มากขึ้นหรือถ้าเราซื้อบ้านอยู่มูลค่าที่ดินไม่ได้สูงมากก็จะกลับมาโซนแม่โจ้นะครับแถวนี้ไม่โดนอะไรเลยนะฮะสบายมากนะครับแม่โจ้หลังมหาลัยแม่โจ้เนี่ยที่ดินยังราคาถูกมากๆแล้วก็ยังได้รับความนิยมมากนะฮะแต่ก็ต้องแลกมากับรถติดในอนาคตแน่นอนเราก็ต้องยอมรับตรงจุดนั้นให้ได้นะครับ อันนี้คือโซนที่1นะฮะโซนที่2ก็เลยถัดมาเลยบริเวณนี้นะครับสันทรายสันนาเมงนะฮะทางไปดอยสะเก็ดหรือดอยสะเก็ดบริเวณจุดนี้นะครับ กว้างๆเลยการเติบโตของเชียงใหม่นะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยเติบโตกันในตัวเมืองเข้มข้นขึ้นตอนนี้มันจะขยับมาไกลขึ้นเรื่อยๆนะครับอนาคตอาจจะมีวงแหวน4ให้เห็นที่จริงผม มีข่าวว่าวงแหวน4มันจะมาแต่ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะตัดตรงไหนอันนี้ผมพูดตรงๆผมไม่กล้า confirm นะครับแต่ว่าถ้าคุณหาเจอนะครับแล้วคุณอยู่บริเวณโซนแถวนี้ถ้ารู้ว่าลมโชคนะครับสันทรายมาบริเวณนี้คือโซนแห่งอนาคตนะครับ นี่ก็คือ เส้นสันพวกสันกำแพงพวกนี้ก็ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับจะมาตรงนี้นะครับส่วนสุดท้ายส่วนต่อไปก็คือโซนสันกำแพงนะครับเส้นใหม่โซนกำแพงสายใหม่ก็คือตรงนี้ที่เป็นโซนที่กำลังฮอตฮิตอยู่ในปัจจุบันที่จริงอ่ะโซนแถวนี้บ้านหมู่บ้านเยอะมากนะครับหมู่บ้านมือสองเยอะมากแล้วก็คนย้ายมาอยู่อาศัยแถวนี้เยอะมากเพราะว่าจริงเป็นถนนเส้นใหญ่เราไม่วิ่งเข้าเมืองง่ายตอนนี้คือเส้น ตรงแยกตลาดเจริญเนี่ยก็มีการทำแยกนะครับสามารถต่อไปก็ไม่ต้องรถติดละวิ่งยาวอย่างเดียวเลยนะครับต่อไปมันก็คงพัฒนาขึ้นเรื่อยๆในตรงส่วนของแยกต่างๆจากเส้นสันกำแพงแล้วก็เส้นสันกำแพงตอนนี้ที่ดินมันเยอะมากๆนะที่ดินเป็นทุ่งนาที่ดินว่างเนี่ยเยอะมากๆทำให้การคมนาคมต่อไปเนี่ยมันจะแน่นแต่ว่าเขาก็พยายามแก้ไขเพราะถนนมันเส้นใหญ่เนาะ แล้วก็ที่สำคัญคือสนามบินนะครับงบประมาณตอนนี้ ทางท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็ เหมือนกับมีงบประมาณมาแล้ว 70,000 ล้านในการสร้างสนามบินแห่งที่2ของเชียงใหม่เขาซื้อที่ดินไปแล้วด้วยนะทำให้บริเวณจุดนี้จะเป็นจุดแห่งอนาคตนะครับธุรกิจโครงการต่างๆก็จะเริ่มมาจับบริเวณนี้มากขึ้นนะฮะ จริงผมไม่พูดตรงจุดนี้นะส่วนซุปเปอร์ไฮเวย์นี่ไม่ต้องพูดนะครับ <laughs> คนก็พอทราบอยู่แล้วนะต้องมาเส้นสันกำแพงตรงนี้นะตอนน้ำท่วมเนี่ยเราก็ต้องตัดมาสันกำแพงนึกออกไหมตอนน้ำท่วมผมไปอยู่สันกำแพงมาไม่ใช่สันกำแพงผมไปคุยงานลูกค้าแถวโซนบริเวณสันกำแพงเนี่ยที่ดินนะครับ แบบสวยมากแล้วก็ราคาดีมากนะครับโซนสุดท้ายผมเล่าแบบเร็วๆนะครับ คือโซนเส้นหางดงบริเวณโซนตรงนี้ตำบลน้ำแพร่นะครับแกรนด์แคนยอนอยู่บริเวณนี้นะฮะหรือทางไปนี่นะครับสันป่าตองแถวนี้จะเป็นโซนที่ได้รับความนิยมนะครับอีกโซนหนึ่งเพราะว่าไม่โดนผลกระทบนะครับไม่ค่อยโดนผลกระทบจากรอบนี้เท่าไหร่นะฮะทำให้โซนแถวนี้ก็มีเสียงตอบรับจากลูกค้าที่ดีมากๆนะครับแล้วก็โซนที่ฮอตฮิตอนาคตแบบสุดๆแล้วก็ราคามันจะพุ่งแล้วก็หายากก็คือโซนเส้น เลียบคันคลองนะฮะเลียบคันคลองนี่เป็นอะไรที่ประหลาดใจมากนะครับว่าน้ำไม่ท่วมเลยทั้งที่มันมีทางระบายน้ำคันคลองอยู่นะฮะแต่ว่าก็ มีวันหนึ่งที่นิดนึงแล้วก็ สบายๆนะครับไม่ได้ผลกระทบแล้วก็คนเวลาตอนน้ำท่วมในตัวเมืองเนี่ยเขาก็จะต้องเลี่ยงมาเส้นนี้นะครับนี่เป็นหลักนะฮะ อันนี้คือส่วนที่จะเป็นหลักๆนะในเรื่องของเมืองเชียงใหม่ที่จริงอ่ะผมว่าทุกคนพอทราบอยู่แล้วโซนไหนน้ำไม่ท่วมแล้วก็มันกำลังได้รับเสียงตอบรับแล้วก็ การลงทุนต่างๆต่อไปมันจะขยายออกมาเรื่อยๆโซนบริเวณไหนนะครับซึ่งเอาไปประกอบกับในส่วนของ แผงผังเมืองก็ได้นะครับทีนี้ฮะ เหตุการณ์นี้มันจะเป็นเหตุการณ์ที่ ผมต้องบอกตรงว่ามันจะกระทบอยู่ทั้งหมดถึง3ปีถึง4ปีด้วยกันกว่าวิกฤตนี้มันจะเริ่มซาไปแล้วการลงทุนของนักลงทุนเนี่ยจะกลับมาเพราะว่า มันต้องลองดูครับว่าอีก 1 2 ปี 3 ปีเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์แบบครั้งนี้หรือเปล่าคนยังมีความกลัวยังมีแพนิคอยู่นะครับมันเป็น after effect จากสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะ วันนี้นะครับธุรกิจอสังหาในเชียงใหม่จะเป็นยังไง ผมก็คงตอบแบบในคลิปนี้แหละว่าในช่วง3ปีนี้จะเป็นช่วงที่ เหนื่อยนะครับสำหรับทุกๆคนทุกๆท่านที่ทำประกอบธุรกิจด้านนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าที่จริงอ่ะผมทำ plan content ตัวนี้มาสักพักแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ เป็น content เกี่ยวกับธุรกิจอสังหาในเชียงใหม่แบบเชิงลึกสุดๆนะครับในช่วง10ปีมานี้และช่วงจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นยังไงผมจะมาเล่าอย่างละเอียดให้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอสังหาเชียงใหม่ตอนนี้ รุ่ง หรือร่วงจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะในคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันนะครับกับคลิปของวิเคราะห์อสังหากับโอ๊ตนะครับในวันนี้ฮะก็เท่านี้นะเท่านี้ก่อนนะครับผมคงไม่ได้คุยอะไรเยอะมากเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาคุยกันอย่างเต็มๆแล้วเจาะลึกธุรกิจอสังหาแบบ ในเชียงใหม่แบบ Insight นะครับ Exclusive จริงๆนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ